สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลผมเติ้ลกูรูฟุตบอลครับ
ผมอูกูรูฟุตบอลครับ
ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกแฟนตาซีนะครับก็
ก็เป็นสิบบวกสี่
สิบบวกสี่ครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็สัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกจะมีเตะปกติสิบคู่บวกกับแปดทีมสี่คู่ที่ได้เตะนัดตกค้าง
ครับผม ครับ ครับ ก็คือ
ก็
จี จี กับแฟนตาซีก็คือจะคิดคะแนนคูณสองเลย
สิบสี่คู่เลยใช่สิบสี่คู่เหมือน week ที่แล้วเลยครับก็มาเริ่มเลยนะครับเพราะวันนี้ฟุตบอลค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มต้นที่วันศุกร์ตอนตีสามนะครับไบรตันพบคริสตัลพาเลซฟอร์มเป็นไงครับอูสองทีมนี้
ครับ ครับผม สำหรับไบรตันนะครับ เจ้าบ้านก็ฟอร์ม ห้า นัดหลังก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนพาเลซนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง
โอเคอัปเดตตัวเจ็บนะครับไบรตันนะครับกลายเป็นทีมหรือเชื่อเลยนะก่อนหน้านี้ประมาณสามสิบสัปดาห์เจ็บทั้งทีมนะ
ครับ ใช่
ตอนนี้ตัวเจ็บน้อยน้อยมากๆครับตัวเจ็บมีแค่ลูอิสดังกับเอ็มเวปูครับที่เจ็บแล้วก็มีไอเยวิซูมาที่ไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพแค่นี้เลยนะของไบรตันเหลือเท่านี้จริงๆที่เหลือพร้อมหมดนะครับส่วนกับการพาเลซนะครับก็กลายเป็นทีมที่ขาดตัวหลักหลายตัวเลยจอแดนอายิวชีตกุยาเต้วินเฟซซาฮาพวกนี้ไปแอฟริกันเนชั่นคัพหมดเลยแถม
ครับ ครับ เสียหายนะ พาเลซถือว่าเสียหาย
แถมแถมวินเฟซซาฮาเนี่ยพ่วงโควิดไปด้วยอีก
อืมเอาโควิดกับแอฟริกาไปด้วย
อืม ไม่รู้ว่าติดจากนู่นหรือเอาจากนี่กลับไปติดนะครับก็โอ้คิดว่าไงคู่นี้
อ๋อ
บ <coughs> ทวิจารณ์คู่นี้
คู่นี้ สำหรับผมนะครับ พาเลซไปเยือนเนี่ยผมก็จะจะจะพูดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วว่าผมไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบอืมอืม
วันนี้มาเจอไบรตันที่ที่ฟอร์มก็โอเคอะ
เก่งในบ้านด้วยอืมอืม
เก่งในบ้านด้วยแล้วโอเคด้วย คือสองสามนัดหลังก็ชนะมา
ส่วน
เอฟเอคัพก็ชนะมา
ส่วนตัวผมนะครับผมชอบไบรตันเลยผมชอบไบรตันเลยนะครับไบรตันเลยเฉพาะนัดนี้ก่อนนะครับคือไบรตันเนี่ยต้องบอกสัปดาห์นี้เตะสองนัดด้วยแต่แล้วเอาแค่นัดนี้ก่อนผมวิเคราะห์เป็นนัดนัดนี้ผมมองว่าไบรตันดีเลยครับดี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 เหมาะนะครับในส่วนพอวิจารณ์ผมมองว่าไบรตันชนะคริสตัลพาเลซได้
อืม ถูก ครับ ครับ
แบบ clean sheet ด้วยนะครับแบบ clean sheet ด้วย
คือประเดิมนัดแรกของสองนัดเนี่ย
อ่ะ
เก็บชัยชนะไปก่อนเก็บ
เก็บ clean เก็บ clean sheet ได้สักนัดนึงเนี่ยโอ้โหสวยเลยครับนัดที่สองผมมองว่าไบรตันชนะพาเลซได้ครับอาจจะ
clean sheet ไปก่อน อ่า
หนึ่งศูนย์
ครับผม
เบียด หนึ่งศูนย์ แต่ไม่เสียประตูมาที่วันเสาร์นะครับแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเชลซี
เป็นบิ๊กแมตช์
อ้าว
ฟอร์มห้านัดของแมนซิตี้นะครับ ก็ชนะรวดเลย ไม่มีอะไรมาให้สะดุดเลย
ถ้านับขึ้นไปข้างบนอีกเนี่ยนะไม่ใช่ห้าเลยนะแปดเก้าสิบเออ
ไล่ก็คือขะเขียวเขียวยาวเลย
ดีจริงนะส่วนเชลซี
ส่วนเชลซีก็ชนะสามเสมอสอง
โอ้โหก็ถือว่าดีทั้งคู่ดีทั้งคู่
คือสามนัดหลังก็ชนะรวดมา
อัปเดตตัวเจ็บนะครับของแมนซิตี้ก็มีฟิลโฟเดนกับอเล็กซานเดอร์เซนเซนโกที่ติดโควิดแล้วก็
ครับไม่มีผล
ริยาดมาเลสไปแอฟริกันเนชั่นคัพ
ครับ
ส่วนของเชลซีก็มีตัวเจ็บที่เรารู้กันอยู่แล้วครับพวกลิเจเมนซิเวลเจ็บยาวเทฟโฟชาลบาเจ็บแล้วก็ผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้ไปแอฟริกัน
ครับไปแอฟริกา
บวกโควิดไปอีกก็ตามสูตรของของพวกนี้นะครับอูว่าไงคู่นี้แมนซิตี้เจอเชลซี
อืม มันก็เป็นเกมที่ที่ทีมใหญ่เจอกันนะพี่มันก็มันก็ดูสูสีนะ
ถือว่าบิ๊กแมตช์ที่สุดแล้วครับคู่นี้นะครับเหมาะเจอกันถูกที่ถูกเวลาเลยฟอร์มดีทั้งคู่อูว่าไง
ใช่ ครับ ผมยังไงผมก็ผมก็มองว่าแมนซิตี้แล้วกันพี่ดูดูขี้ขี้นิดๆด้วยตัวผู้เล่นที่ที่ไปแอฟริกาแล้วไม่มีผลกับกับทีมทีมทีมที่เป็นตัวจริง
คิดว่าซิตี้ ก็มาเลสไปแต่ตัวทดแทน่ก็คงจะพอมีนะ
ใช มีพบพบหมดแต่เชลซีเนี่ยพี่เชลซีตัวไปแอฟริกานี่คือ
โกนะ
ผู้รักษาประตูอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืมอืม ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าคู่นี้บอลเบียดกันอยู่แล้วครับทีมใหญ่เจอทีมใหญ่คงเล่นกันระมัดระวังนะครับแต่ถ้าดูสถิตินัดล่าสุดนะครับตอนเชลซีเจอแมนซิตี้นัดล่าสุดเนี่ยเกมนั้นซิตี้คมมิดเลยนะ
อืม
ทั้งเกมเนี่ยเชลซีไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบเลยแต่ด้วยความที่โค้ชเก่งทั้งคู่นะครับผมมองว่าคู่นี้เล่นกันสูสีมากๆนะครับ หากจะตัดสินผลแพ้ชนะของฟุตบอลคู่นี้ผมมองดูที่จุดแตกต่างจุดแตกต่างของคู่นี้ก็คืออย่างที่อู๋พูดเมื่อกี้ผู้รักษาประตู
อืม
ผมมองว่า เกป้าไม่ไม่ดีพอที่จะมาทดแทนเมนดี้ได้ในความรู้สึกผมนะคือเมนดี้เนี่ยมันเหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้า
อืม ครับ
มันจะถึงนิดนึงปัดได้จะถึงนิดนึงปัดได้ประจำนะเราจะเห็นภาพประจำของเมนดี้เนี่ยคือ
ครับ
ต้องไม่ถึงเอ้ยมันถึงไหมอาจจะปลายมือติดปลายมือแล้วไม่เข้า
อืม ครับ
จุดตรงนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับคือเมนดี้เนี่ยสูงกว่าเกป้าประมาณเกือบเกือบแปดเก้าเซน แน่นอนว่าช่วงแขนก็ยาวกว่า
ช่วงยืดช่วงอะไรมันก็อ่า
อ่ะเอาถ้ามุดปฏิกิริยาเท่ากันเนี่ย ระหว่างยืดไปเนี่ยผมมองว่าเมนดี้ด้วยความที่แขนยาวกว่าตัวสูงกว่าก็ได้เปรียบเกป้าอยู่แล้วนะครับผมมองว่าคู่นี้ คือเกป้าเนี่ยห่างเหินเกมหนักๆเกมดีๆในพรีเมียร์ลีกไปนานนะครับแล้วมาเป็นตัวจริงในแมตช์ใหญ่แบบนี้ผมมองว่า จะเป็นจุดแตกต่างทำให้เชลซี แพ้แมนซิตี้ผมมองว่าคู่นี้แมนซิตี้ชนะเชลซีครับด้วยความที่สมบูรณ์ในทุกตำแหน่งมากกว่าครับซิตี้ผมมองว่าชนะเชลซีได้ประมาณ สองหนึ่ง อาจจะไม่
อืม
clean ทั้งคู่นะครับมาถึงวันเสาร์นอริชเจอเอเวอร์ตันฟอร์มเป็นไงครับโอ
ฟอร์มห้านัดของนอริชนะครับก็แพ้สี่
เฮ้ย
แล้วก็ชนะไอเอฟเอคัพมา
อ๋อ
แพ้สี่ชนะชนะนัดเดียวคือเอฟเอคัพชนะชาร์ตันมา
ว่า เอเวอร์ครับอืมแค่นั้นเองเอเวอร์ตัน
ส่วนเอเวอร์ตันนะครับก็ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สอง
อืมก็สไตล์ของเอเวอร์ตันนะนะ
ล่าสุดก็ไปชนะเฮามาในเอฟเอคัพ
ต่อเวลาจำได้อยู่ครับก็อัปเดตตัวเจ็บนะครับนอริชก็ตัวสำคัญเลยครับบิลลี่กิมมอร์เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับลงไม่ได้นะครับแล้วก็ท็อตเคสเวลเช็คฟิตมีโอกาสลงเล่นท็อตเคสเวลมีโอกาสลงเล่น
ครับ อืม ครับ
ส่วนของเอเวอร์ตันนะครับมีข่าว ดี ซี แอล เช็คฟิตแต่ผมว่าลง ดี ซี แอล เนี่ยลงแน่ครับ
ซ้อมซ้อมได้ไหม
ซ้อมแล้วผมเห็นเมื่อวัน
อืม
กระโดด half volley ในสนามซ้อมอยู่นะครับในในภาพข่าว
คือให้โชว์เลยว่ากูกูกูลงแน่กูฟิตอะ
เออ มึง ในแฟนตาซีใน จี จี คุยก็ว่าไม่ฟิตใช่ไหมในภาพข่าวของเอเวอร์ตันก็ก็โชว์วันลงวันเล่อะไรเลยนะครับก็คิดว่า
ครับ ก็คือเราอย่างในช่องเราก็จะอัปเดตจากจากจาก Official เลย
ก็เราก็ไปดูส่วนใหญ่เราก็จะเปิดดูในในเอเวอร์ตัน
อ่า
Official นะครับของสโมสรนะครับผมว่าเควินเดวินโดมินิกคาเวอร์เลวินได้ลงครับที่เจ็บจริงๆก็
ครับ
เยริมีน่าทอมเดวิดริชาร์ลิสันแล้วก็ไออเล็กอีโวบีที่ไปแอฟริกันเนชั่นคัพคู่นี้ปกติโอ้ว่าไงปกตินอริชมันเป็นทีม
อืม ครับ
เอทีเอ็ม
สวนสวนใครเจอนอริชเขาสวนนะครับสวนสวนเอเวอร์ตันเนี่ยคือผมสวน
สวนไหมยังสวนอยู่ไหม แต่มัน นี่มันคือเอเวอร์ตันนะมันมันมันแย่จริงนะยังสวนอยู่นะ
แต่ผมว่าผมว่าถ้าถ้าถ้าคาเวอร์เลวินลงมีโอกาสที่ที่ที่เอเวอร์ตันจะมีสกอร์
ก็คิดว่ายิงนอริชได้อะ
ยิงยิงนอริชได้
ชนะไหม
มีดิมาไลเกชนะชนะด้วย
แล้วอีก
clean sheet ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอออีกคำถามหนึ่ง ไม่กล้าเลือกนะเป็นผมผมก็จะเลือกแนวรุกเอเวอร์ตันนะครับแต่ผมมองว่าก็ยังเป็นนอริชก็คือนอริชนะครับนอริชก็คือนอริชอย่างที่บอกว่ามันเป็นกฎของพวกเรานะครับนอริชเจอใครตรงข้ามผมมองว่าเอเวอร์ตันบุกชนะนอริชได้ครับ
อีกเรื่องหนึ่งไม่กล้าไม่กล้าครับ ใช่ ครับ
สามหนึ่ง ให้ยิงกันเยอะๆไปเลย
อืม
ให้โดนิตคัลเวิร์ตเลวินแก้ตัวหน่อยโหสัปดาห์ล่าสุดมีโอกาสสองนัดนัดหนึ่งได้ศูนย์อีกนัดหนึ่งไม่ลงเล่นนะครับสองนัดศูนย์คะแนนกัปตันก็ศูนย์คูณสองเท่ากับศูนย์โอ้โหจะปวดมากคัลเวิร์ตเลวิน ต่อไปเป็นวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์พบเซาท์แฮมตัน
ครับฟอร์มห้านัดของวูฟก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ส่วนเสาก็ชนะสามเสมอสองฟอร์มไม่แพ้ใครมาห้านัดหลังนะห้านัดหลังไม่แพ้ใครนะครับเสา
นี่เสาดีมากเลยนะฟอร์มดีมากนะ อัปเดตตัวเจ็บนะครับวูฟก็ตัวเจ็บเดิมๆนะครับเปาโลเนโต้วางฮีชานแล้วก็จะเสียรูเบงซาอิดที่ไปแอฟริกันเนชั่นคัพส่วนของเซาก็มีอเล็กแมคคาที่เจ็บไควอลเกอร์ปีเตอร์ติดโควิดนะครับแล้วก็อามันโดโบยาเช็คฟิต ผมว่าโบยาเนี่ยเคสโบยาผมว่าได้ลงผมว่าได้ลงนะครับส่วนตัวที่ลงไม่ได้ตัวนึงก็คือขวัญใจกองหลังนะครับวาลาไอวาเลนติโนลิฟาเมนโตตัวนี้ไม่ได้ลงอยู่แล้วครับ
อืม อืม
คุณนิอูว่าไง หลายคนถามผมมาในไลน์ส่วนตัววูฟ clean ไหมเอาเอา clean ก่อนวูฟ clean ไหม
โหเสาเสา เสาผมว่าเขาก็ก็ก็กลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะ
อืมดูดีดูดี
ถ้าจะถามว่า clean ไหมผมว่า ผมว่าวูฟก็ไม่น่า clean นะ
คิดว่าไม่ clean แต่
คิดผมคิดว่าไม่ clean นะ
แต่วูฟในในลีกก็ไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดสปารีสอร์ทก็ก็
ก็ชนะมา
clean นะ
อ่า
แต่คิดว่านัดนี้ไม่ clean นะ
ผมว่าไม่ clean ครับ
ผมว่าคู่นี้สำหรับตัวผมนะครับผมว่าคู่นี้ผมชอบอะไรที่มันต่ำๆผมมองว่ามีสิทธิ์ศูนย์ศูนย์ด้วยนะครับแต่ผมมองว่าหากเลือกฝั่งหนึ่งฝั่งใดผมเลือกวูฟดีกว่าเบียดเบียดนะครับผมมองว่าวูฟอาจจะเบียดชนะหนึ่งศูนย์หรือศูนย์ศูนย์คู่นี้อาจจะไม่เห็นเห็นไม่ตรงกันกับอูนิดนึงแต่
อืม ครับ ครับ ผมให้เสมอไว้ผมให้เสมอหนึ่งหนึ่งแล้วกันคู่นี้ผมว่าไม่
ผมว่าศูนย์ศูนย์แล้วกันผมว่าศูนย์ศูนย์หรือวูฟชนะหนึ่งศูนย์
clean อ่ะ ครับ
ต่อไปเป็น
นิวกับวัตฟอร์ดนิวคาสเซิล
ฟอร์มเป็นไงน่าจะเลวร้ายทั้งคู่เลยมั้ง
ก็คือแดงคือพอพอพอเลื่อนมาถึงคู่นี้คือแดงมาหมดเลย
ดูง่ายเลยนะ
ครับนิวก็คือแพ้สี่เสมอหนึ่งคือเสมอแมนยู
อืมยังดี อืม
ส่วนวัตฟอร์ดนี่ก็คือแพ้แพ้ห้านัดเลยห้านัดหลังนี่คือแพ้
โอ้ย
แพ้ยัน เอฟเอคงเอฟเอครับแพ้หมดอะ
แพ้ทุกนัด ไอ้ครับมันเจอเลสเตอร์มันก็ต้องไปนะ
เจเลเตอร์แพ้หมดแพ้ทุกรายการ
อัปเดตตัวเจ็บนะครับนิโคลเซลก็ไอแซคเฮเดนเจ็บ
ครับ
คาราบินสันเจ็บยาวนะครับว่าเจ็บยาวครับมีนานะครับเจอกันอีกทีครับวิลสันแต่ว่าได้นี่มานะ คริสวูดโอเค
คิดวูด ลงเลยไหมลงเลยไหม
ลงเลยดีครับซื้อมาเพื่อเอาลงเล่นนะครับตัวอื่นก็มีเฟเดโกเฟอร์นันเดสเจมาลูอิสเคเลนคาร์กฮาเวียมากินโยแล้วก็สับตูคาวดาวโล
โอ้โหเจ็บ
อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่น้อยอีกฝั่งหนึ่งวัตฟอร์ดก็ไม่น้อยครับไอ้นิโคลัสเอ็นกุนกูเจ็บนะครับอิสมาลาซาก็ยังเจ็บอยู่
อืม
ไอ้คริสเตียนซาบาเลไอ้ไอ้ไอ้นากาไอ้กาบาซาเล่เจ็บเบนฟอสเตอร์เจ็บ
อือหือ
อดัมมาซิน่าเจ็บและตัวสำคัญที่เพื่อนๆถามกันมานะครับเอ็มเอลเดนิสตัวนี้ไม่ได้ไปแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับลงได้นะครับเพียงแต่ว่าสภาพร่างกาย
พร้อมที่จะลงนัดนิวไหม
เช็ค เช็คฟิตขึ้นเช็คฟิตตัวนี้มันมันเช็คฟิตต่ำกว่าตัวอื่นที่ผมมั่นใจว่าจะลงนะครับก็เลยต้องเสี่ยงถามว่าวัตฟอร์ดเนี่ยมันมีโปรแกรมเตะสองนัดในสัปดาห์นี้นะครับที่ในสองนัดเจอทีมเล็กด้วยเจอนิวคาสเซิลกับ
อืม เบอร์ลี่
เบอร์ลี่ แต่ถ้าเลือกเดนนิสแล้วเดนนิสไม่ได้ลงนัดแรกโอ้โหมันก็ไม่ควรเลือกนะครับคือทีมแบบ
คือโอกาสที่จะยิงก็คือใช่แล้วถ้า
มาเยอะอยู่แล้วอ่ะแล้วมาถ้าได้เลือกนัดเดียวมันก็ไม่โอเคนะครับในในแฟนตาซีนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าจะเลือกเดนนิสเลือกไอ้โจชัวคิงดีกว่านะครับส่วนรายละเอียดการวิเคราะห์ผมมองว่าคู่นี้
อืม ครับ
ยิงถล่มทลายใช้คำว่ายิงถล่มทลายครับผลเป็นไงไม่รู้นะครับผมมองว่า
หลังแย่ๆทั้งคู่
ก็ฝั่งนิวหลังเจ็บหกตัว
ครับ
ฝั่งนู้นหลังก็ต่อให้ไม่เจ็บคือบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลในฤดูกาลนี้นะครับไม่ว่าจะถ้วยไหนนะครับโดนยิงทุกนัด
ครับ
ไม่เคย clean sheet แม้แต่นัดเดียวคู่นี้ผมมองว่า ยิงกันแหลกลานแต่หากเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งผมเลือกนิวคาสเซิล
อืม
โอเคต่อไปนะครับเบอร์ลี่พบเลสเตอร์ฟอร์มเป็นไงครับโอ้
เบอร์ลี่ก็แพ้สี่เสมอหนึ่ง ส่วนเลสเตอร์ก็ชนะสาม คือเลสเตอร์เนี่ยมันมันมันมีนัดที่เตะยาวๆเจอลิเวอร์พูลมาด้วย
อ๋อก็คือเสมอในเวลาแล้วแพ้
อ่าใช่ใช่ถ้าเหมือนเวลาก็คือมาแพ้จุดโทษ
แล้วก็มาแล้วแล้วก็มาแล้วมาฆ่าลิเวอร์พูลคืนในลีกอีก
ใช่ก็คือจะเป็นชนะสามแล้วก็แพ้สอง
อืมก็ถือว่าเลสเตอร์ดีกว่าเยอะฟอร์มฟอร์มทั้งหลังนะครับเบอร์ลี่อัปเดตตัวเจ็บนะครับก็เอซิบานเจ็บแม็กวิลคอเน่ไปแอฟริกันเนชั่นคัพ
ครับ อืม
แล้วที่เหลือมาเสียหายเลยนะครับช่วงกลางสัปดาห์ที่เสียหายจริงๆก็คือนักเตะตัวสำคัญสองตัวอย่างเดอะไวท์แบ็กนิวกับไอชาลีเทเลอร์มาติดโควิดโอ้ผมถือว่าเสียหายเลยครับ
ครับ แล้วก็มาเสียคิดบูทให้นิวอีก
ใช่
โอ้โหเสีย
พวก ติดโควิด สามสี่ ตัวเลยนะครับเมื่อกี้นี้มีเดอะไวท์แบ็กนิวชาลีเทเลอร์เอริกเปเตอร์มาเตวีดา โอ้ยถ้ากับหน้าเบอร์ลี่ก็ก็หมดเลยนะเอซิบานเจ็บวีดาโควิดขายไอ้คิดวูดไปต้องไปพึ่งไอ้เนี่ยไอ้เจโรดิเกวสตัวเดียวเลยนะ
คือ อ๋ออืม
ส่วนของเลสเตอร์นะครับตัวเจ็บเป็นหางว่าวครับผม ที่เจ็บแน่ๆลงไม่ได้นะครับก็อีแวนวาดี้เปเรล่า เช็คฟิตมีโอกาสลงสูงก็มีทิโมธีกาตันเย่นะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ชักล่าโชยนซูแพสซันดาก้าสามคนนี้ผมว่าได้ลงนะครับผมว่าได้ลงส่วนที่ไปแอฟริกันเนชั่นคัพเพียบเคลิชีอีเฮียนาโช ไอ้นัมพูลิสเมนดี้ดาเมียนอามาตี้ โบกาลีซามูเล่วิลเฟรดเอนดินี่
โอ้โห
พวกนี้ไปแอฟริกันเนชั่นคัพหมดเลยโอ้โห โอ้ว่าไงอะ
คือ คือ
ฝั่งหนึ่งตัวไม่พร้อมฝั่งหนึ่งตัวเจ็บอะ
ก็คืออ่ะอย่างอย่างน้อยผมผมก็ต้องเชียร์เลสเตอร์ไว้ก่อน คืออย่างน้อยมันยังมีดากงดาก้ายังได้ลุ้นลงอ่ะ
ผมว่าลงผมว่าลงเลยแหละครับเพซันดากาผมว่าได้ลงนะครับผมว่าได้ลงผมว่าฟิตทัน
เออ ถ้าได้ลงก็คือผมดูจากจากตัวที่ยังเหลืออยู่นะแค่ก็ก็คิดว่าเลสเตอร์น่าจะชนะเบอร์ลี่ได้เพราะเบอร์ลี่ผมว่าการันตีเตรียมแพ็คกระเป๋าไปแชมเปี้ยนชิพแล้ว
ทันทีที่ขายคริสวูดนะผมมองว่าเบอร์ลี่บอร์ดบริหารคิดอะไรอยู่คือเบื่อโลกหรือไงหรืออยากจะลุ้นแชมป์
ใช่ ใช่ ใช่
อยากลงมาลุ้นแชมป์ในแชมเปี้ยนชิพหรอ
ครับ
คือทีมก็แย่อยู่แล้วนะครับดันไปขายตัวกองหน้าตัวสำคัญของทีมนะครับผมมองว่าคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่าเลสเตอร์ยิง
ยิง
ยิงเยอะอาจจะไม่ clean sheet ไม่รู้อะแต่ว่ายิงเยอะแน่ครับเลสเตอร์บุกชนะได้นะครับ แล้วเลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่มีโปรแกรมสองนัดด้วยผมมองว่าเลสเตอร์เลือกไปก่อนเลยครับเลือกเลือกเลือกได้ครับแนวรุกเลสเตอร์นะครับผมมองว่าน่าจะทำคะแนนจากนัดเจอเบอร์ลี่ได้ผมว่าเลสเตอร์บุกชนะ สามหนึ่ง เลยให้ขาดขาดเลยครับ
อืม
ต่อไปเป็นคู่ใหญ่คู่หนึ่งแอสตันวิลล่าเจอแมนยู
วิลล่า วิลล่าครับห้านัดหลังสุดก็ แพ้สี่และชนะหนึ่ง
อืมหือเจอหลาดกู
ส่วนแมนยูก็คือชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง
ครับ
จากฟอร์มดีๆของเจอราร์ดนะ
มันเจอโปรแกรมหนักๆด้วยวิลล่าพี่หน่อยมันเจอโปรแกรมค่อนข้างแข็งและเตะที <laughs> ใช่มันเจอมันเจอทีมใหญ่จริงๆนะครับ
เริ่มเริ่มใช่ใช่ครับ เจอเชลซีเจอลิเวอร์พูลเจอแมนยู
ก็ตัวเจ็บของวิลล่านะครับ ตัวหลักเลยครับ จอห์นแม็กกินห้าเหลืองลงไม่ได้แน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ไอ เบอร์ทานเตาเล่ไปแอฟริกันเนชั่นคัพ
อืม
ส่วนตัวเจ็บที่ลงไม่ได้อีกตัวนึงก็คือเลออนไบลี่ และตัวเช็คฟิตก็เอสลียัง ของแมนยูนะครับลงไม่ได้แน่ๆในนัดแรกก่อนนะครับแมนยูเนี่ยเตะสองนัดนะครับสัปดาห์นี้นัดแรกที่ลงไม่ได้แน่นอนนะครับ
ครับ
แม็กโทมิเน่ห้าเหลือง ลุคชอห้าเหลืองนะครับ แล้วก็ที่เหลือกลุ่มเช็คฟิตนะครับ พวกแฮร์รี่แม็กควายคริสเตียโนโรนัลโดจอร์แดนซานโชสามคนนี้เช็คฟิตแต่ผมมองว่าไม่มีปัญหาครับ
แม็กควายนัดแรกได้ลงไหมพี่ว่า
ผมว่าลงเลยครับ ผมว่าลงเลยครับ ลงเลยครับ ผมว่าลงมีโอกาสลงสูงกว่าไม่ลงค่อนข้างเยอะนะครับ
คือแต่บางแอปพลิเคชันยังมี ติ่งติ่งเหลืองๆให้อยู่ ลงไม่ลงไม่รู้
ก็มันเป็นมันก็มันไม่ได้ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อ
พูดไปเลย จี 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 เนี่ยเขาก็ต้องเป็นผมเป็น
ครับ
จี ผมก็ต้องขึ้นแอปแบบนั้นไว้นะครับ เพราะ
จะไปบอกว่าว่าลงก็เสียอีก
ติ๊กเอาไว้ อ่าติ๊กเอาไว้มัน save ตัวเองมากกว่าไม่ติ๊กนะครับในเมื่อในเมื่อข้อมูลทางต่างประเทศเขาบอกว่ามันยังไม่ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็
อืม ครับ
จี จี ก็ทำถูกครับ อันนี้ผมถือว่า จี จี ทำถูกก็ติ๊กเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือกองหลังดิโก้ดาโลโอ้ไม่รู้โอ้โอ้เห็นภาพอ่ะนะนอกเอฟเอคัพโอ้ดาโลโดนเสียบ ตรงตะตุ่มเป็นแผลลึกมากเลยนะ แล้วต้องเย็บสดในสนามแล้วลงเตะต่อ
ก็คือเจอกับวิลล่านี่แหละ
ใช่ก็คือผมว่าดาโลก็เจ็บอีกก็เจ็บอีกนะครับ ก็เพราะฉะนั้น แมนยูก็จะหลังก็จะประมาณนี้ครับ ตัวที่ลงไม่ได้ สาม ตัวที่ผมคิดว่าลงไม่ได้นะครับ ก็พวกดาโลชอนี่ลงไม่ได้แน่ แล้วก็
ครับ
แม็กโทมิเน่ผมว่าไงวิลล่าจะล้างแค้นแมนยูได้ไหม
อืม คือถ้าถ้ามองกันในมุมของผมนะเจอเจอกันใน
อืมอืม
เอฟ เอ เลสเตอร์ก็มาล้างแค้นลิเวอร์พูล
อืมอืม
ในบอลบอลถ้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้ววิลล่านี่มีทีเด็ดคูตินโญ่มาด้วย
ผมว่าลงด้วยอาจจะอาจจะไม่สิบเอ็ดตัวจริงแต่ได้เล่นแน่ครับ
ผมว่าลงเลยนะ อ่า
มีส่วนมีส่วนร่วมกับเกมแน่นอนครับ
แล้วแมนยูก็ก็ในในในการคุมทีมของรับรังนิกก็ไม่ได้ไม่ได้โชว์ฟอร์มโหดเหี้ยมอะไรเออ
เอ้ยมันยังไงมันเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยมิสเตอร์โปรเซสเซอร์เนี่ยมันเก่งหรือเปล่าสรุปมันเก่งไหม
ใช่ ผมมองว่าวิลล่าก็มีโอกาสเบียดชนะเหมือนกันนะผมให้ผม
อืมโอเควิลล่าบอกว่าวิลล่าชนะแมนยูได้
แล้วคูตินโญ่ยิงประตูชัยด้วย
เปลี่ยนตัวลงมานะ
เป็นตัวลงมาอาจจะยงตัวจริงแล้วยิงประตูชัยเลย
วิ่งมาสไลด์กอดเจอลาด
โอ้โหเป็นภาพที่เจอราร์ดแบบสะใจ
ภาพอย่างเอาแบบนั้นไปเลย
เชียร์วิลล่าครับผม
ส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่า คือผมอะ <laughs> มันมันกำลังสับสนกับตัวเอง คือถ้ามาถามผมแบบนี้ผมมองว่าแมนยูมันนัดล่าสุดที่เจอวิลล่ามันเล่นไม่ดีเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่า ดี เค อาร์ ช่วยแมนยูอีกแล้วครับท่านก็คือให้แมนยูชนะ
ก็คือเพื่อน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 ๆกองหลังปั้นเดียอาร์กันยกใหญ่เลย
ใช่ถ้ามองเฉพาะแบบนี้ผมก็มองว่าแมนยูก็มีโอกาสพังแพ้วิลล่านะครับ แต่พอไปจัดทีมในแฟนตาซีเนี่ยผมพยายามหากองหลัง ก็ต้องอธิบายเพื่อนก่อนว่า ผมก็จะพยายามจัดในแฟนตาซีเนี่ยที่จะ ใช้ทีมที่มันจากทีมที่ได้เตะสองนัดนะ
ครับ
ผมก็เลยเลือกมากองหลังแมนยูไป เพราะเรามองว่าได้เตะสองนัดมีโอกาส
ใช
clean sheet แต่ถ้าถามรายละเอียดอันนี้ผมมองว่า
่
แมนยูไม่น่าชนะไม่ดีพอที่ชนะวิลล่านะครับแต่ในเมื่อเราจัดแฟนตาซีเป็นหลังแมนยูก็ขอค้านตัวเองให้เสมอ
ครับ
ศูนย์ศูนย์ ดีกว่า
อืม
ปลอบหลอกหลอกตัวเองนะครับว่าแมนยูจะเสมอวิลล่า
โอเค ครับ
ศูนย์ศูนย์ ต่อไปเป็นอาทิตย์เวสต์แฮมเจอลีดยูไนเต็ด
คู่ต่อไป ครับเวสต์แฮมนะครับฟอร์มห้านัดหลังก็ชนะสี่เสมอชนะสี่แพ้หนึ่งส่วนลีดนะครับแพ้สี่ชนะหนึ่งส่วนทางกันเลย
คือเวสต์แฮมร้อนแรงสุดๆเลยนะสุดๆเลยจริงๆ
โหหลังๆเล่นดีเล่นดี
อัปเดตตัวเจ็บนะครับที่เจ็บแน่นอนนะครับไอซูมาเจ็บแน่นอนนะครับแล้วก็โทมัสซูเซกติดโควิดนะครับเพื่อนๆที่ถามเมื่อคืนว่าซูเซกไปไหนคือติดโควิดนะครับแล้วก็ซาอิดเบลามาเป็นแอฟริกันเนชั่นคัพ
อืม ครับ
ส่วนของลีดก็เลียมคูเปอร์เควินฟิลิปไทเลอร์โรเบิร์ตกลุ่มพวกนี้เจ็บนะครับแล้วก็เดียโก้โยเลนเต้ติดห้าเหลืองลงไม่ได้แน่นอน
คือหลังหลังยังไม่ดีอยู่ลีดลีดเนี่ยอ่าหลังยังไม่ดีอยู่
ปัดการสเตาเจ็บ แต่มีที่ดีนะครับสามตัวนะครับก็คือเช็คฟิตแล้วมีโอกาสลงค่อนข้างเยอะเลยสำหรับความคิดผมนะครับจูเนียร์ฟีโป้แล้วก็ตัวลุกสำคัญสองตัวคือโรดิโก้กับแพทริกเบมฟอร์ด
อืม
ผมว่าสามตัวนี้ได้ลง
คือหน้าหน้าเริ่มทยอยกลับมาแล้วแต่หลังนี้ก็คือยังยังยังอาการร้อแรอยู่
อูว่าไง เออเริ่มกลับมาละ ใช่รอแรอยู่อูว่าไงเวสต์แฮมเจอลีด
ก็ไว้แทมหรอครับพี่โชว์ฟอร์มดีขนาดนี้คือตัวแนวลงแนวรุกก็ทำผลงานกัน
เนาะ
แย่งกันทำผลงานเลยละ
ของ ของกำลังมาฟ้ากำลังเปิดเนาะ
ครับก็ไปส่วนไปได้
จะไปบอกว่าจะไปบอกว่าแล้วคู่นี้เพิ่งเจอกันมาใน เอฟเอคัพนะครับเวสต์แฮมก็ชนะลีดก็ไม่ยากนะครับ
ใช่
สองศูนย์
ครับ
ผมมองว่าเวสต์แฮมชนะได้ครับชนะได้ชนะได้เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะไม่ง่ายเท่าเดิมแล้วเพราะว่าด้วยความที่ แนวรุกลีดดีขึ้นนะครับผมมองว่าคู่นี้เวสต์แฮมชนะ
อืม
แบบไม่ clean sheet
ครับ
สามหนึ่ง แล้วกัน ต่อไปเป็น
ต่อไป ลิเวอร์พูลพบกับเบรนท์ฟอร์ด
ฟอร์มลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลก็ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับ
อืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
แพ้เลสเตอร์ในลีกส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับแพ้สามชนะสอง
อืมอืม โอเคอัปเดตตัวเจ็บนะครับลิเวอร์พูลตัวเจ็บนะครับก็ติโก้คันตาล่าตัวหลักที่เจ็บอยู่นะครับที่เหลือเป็นพวกเฮฟวี่เอเลียสอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็สามตัวที่ไปแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับโมเมดซาร่า ซาดิโอมาเน่แล้วก็เกตาพวกนี้แค่นั้นเองส่วนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ผู้รักษาประตูตัวหลัก
ครับ
ไอดิวิดเลยาเออเลยาเลยายังเจ็บอยู่แล้วก็กองหลังกองหลังวิงแบ็คนะครับพวกไอซิโก้เฮนรี่แล้วก็แมทธิอัสยอร์เกนเซนเจ็บคุณนี่อู่ว่าลิเวอร์พูล
รายา
ยำแวตฟอร์ดได้ไหมเบรนท์ฟอร์ดโดนไหม
ผมมองว่ายำได้ เพราะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเพิ่งเตะเพิ่งเตะนัดตกค้างมาเมื่อกลางสัปดาห์เนาะเจอแพ้เซามายับเยินมาแล้วมาเตะ
อืมอืม แพ้เซายับเยินเลย
เจอลิเวอร์พูลอีกผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย
ความฟิตเป็นรอง
เจอชูบิลลี่ก็ก็มีเด็กผสมมั่งอะไรมั่งใช่แล้วตัวหลักก็คือได้พักกันเต็มๆขาดแค่สองกองหน้า
แทบจะทั้งทีม
ไอไอเกต้าก็คือแทบจะไม่ต้องนับเลย
ใช่ ไม่ถือว่าสำคัญอะไรมากมายนะครับก็
ใช่ ก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลชนะได้
ชนะแล้วคลีนไหม
ก็มองว่า clean ครับผมว่า clean เพราะว่าเทนเทนก็ผลโควิดโควิดอะไรก็คือเรียบร้อยแล้ว
โอ้ซ้อมกันซ้อมสนานแล้วครับเทนเนสโนกับอลิโซเมเกอร์ก็ลงได้นะครับซ้อมกับทีมแล้วคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะครับชนะครับชนะเลยครับถ้าเพราะในบทวิจารณ์ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผมมองว่าชนะครับแล้วก็อาจจะ
ครับ ตัวหลักลงได้ปกติใช่
clean sheet ด้วยแต่ส่วนในการจัดแฟนตาซีหรือว่า จี จี ก็ต้องเลือกเอานะครับเพราะลิเวอร์พูลมันเตะแค่นัดเดียวนะครับ
ใช่
เกิดอะไรพลาดท่ามาตูมตามยิงเม็ดเดียวเราไปเลือก โชต้าพร้อมกับฟิมิโน่ปรากฏลิเวอร์พูลเบียด หนึ่งศูนย์
เสียหายเลย
เสียหายเลยครับเสียหายเลยก็ก็วิเคราะห์ดีครับในสำหรับในแฟนตาซีนะครับสำหรับในฟุตบอลวิเคราะห์วิจารณ์พรีเมียร์ลีกผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะได้
ครับ
clean sheet ครับ
ครับ
ต่อมา
คู่สุดท้ายเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์
สเปอร์อาร์เซนอล
ใช่ครับสเปอร์ก็ฟอร์มห้านัดหลังก็ชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งส่วนอาร์เซนอลครับชนะสามแล้วก็มาแพ้สองนัดติดเลย
อื
แพ้ซิตี้แล้วก็มาแพ้ฟอเรสต์ในเอฟเอคัพ
ม โอเค
สะดุดดื้อๆเลยนะเจอเจอเจอฟอเรสต์
ตะวันเจอซิตี้เล่นดีนะเสียดายที่แพ้ใช่แต่วันเจอแพ้ก็ประตูก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะไม่รู้มันแพ้ได้ยังไงนะครับอัปเดตตัวเจ็บนะครับสเปอร์ที่เจ็บแน่ๆนะครับซนฮึงมินคริสเตียนโรเมโรนะครับแล้วก็เบิร์กไว
เล่นดีแต่ใช่ ครับ
เช็คฟิตแล้วก็เอริกไดเออร์เช็คฟิตไดเออร์ที่แรกผมมองว่าลงแน่นะครับพอมามาดูข่าวของวันนี้มาดูอัปเดตเอ๊ะมันยังไงเนี่ยอาจจะไม่เลือกนะครับถ้าเป็นในแฟนตาซีในแฟนตาซีอาจจะไม่เลือกนะครับแล้วก็เซเกลเลเกลอนก็เช็คฟิตนะครับเพื่อนๆที่ถามส่วนตัวมาว่าเลเกลอนไปไหนก็คือเจ็บนะครับมีอาการบาดเจ็บไม่ใช่โควิดนะครับเช็คฟิตอยู่เหมือนกัน ก็สุ่มเสี่ยงนิดๆนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับ ปีแอมริกโอบามิยองนะครับไปแอฟริกันเนชั่นคัพบวกโควิดไปอีก
อืม
แล้วก็ตัวสำคัญของอาร์เซนอลตอนนี้นะที่ผมว่าเสียหายจริงๆนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับโทมัสปาเต เสียหายเลยผมมองว่าปาเตเนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางของอาร์เซนอลนะณเวลานี้เลยก็ไปแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับบวกนิโคลัสเปเป้แล้วก็ไอโมฮัมเหม็ดเอลนานี่โอ้ว่าไงอะสเปอร์อาร์เซนอล
อืม สเปอร์อาร์เซนอล
ฝั่งหนึ่งไม่มีปาเตไม่มีโอบายฝั่งไม่มีซน
ก็ยังมองว่าสเปอร์ได้เปรียบเล่นในบ้านนะแล้วอาร์เซนอลก็คือสองนัดหลังก็ไปสะดุด
อืม
แบบง่ายๆมา ผมก็มองว่าสเปอร์อาจจะเบียดเบียดชนะแล้วกันผมให้สเปอร์เบียดชนะไป
เบียดชนะ clean ไหม
คิดว่า
เพื่อนๆชอบถามว่าคู่นี้จะ clean ได้ไหมเพราะสเปอร์เนี่ยเตะสองนัดไง มีคนคนอยากเลือกสเปอร์ไง
คือ ใช่แต่นัดนัดเนี้ย clean ไม่ clean ก็ ก็ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ก็เลือกไว้ก่อนสไตล์ที่อู๋บอกผมนะเพราะถือว่าสองนัดได้ลุ้นสองนัดนะครับ
ใช่แล้วก็ไป clean นัดสองเอา ใช่แพ้นัดหนึ่งได้สองแต้ม
อีกนัดหนึ่งได้หกก็แปดก็ยังเยอะกว่านะครับก็
อ่าแปดแล้ว ก็ยังน่าเลือกอยู่
ส่วนตัวผมนะครับในในในบทวิเคราะห์วิจารณ์ผมมองว่าสเปอร์เบียดชนะ
อืม
อาจจะไม่ clean แต่เบียดชนะได้ครับ
ครับ
ก็ สองหนึ่ง สกอร์มาตรฐานในการทายนะครับ ต่อไปเป็นแมตช์ตกค้างสี่คู่ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับคู่แรกเบอร์ลี่เจอวัตฟอร์ดนะครับก็ตัวเจ็บอะไรก็คงไม่ต้องแนะนำแล้วเพราะบอกไปแล้วนะครับส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้เบอร์ลี่
ครับ
ไม่ดีพอชนะวัตฟอร์ดครับ
ครับ
อาจจะเสมอกันแบบมีประตูหรือวัตฟอร์ดทำเซอร์ไพรส์บุกชนะนะครับ
ครับ
ต่อไปไบรตันเจอเชลซี คู่นี้ผมมองแปลกๆนะผมมองว่าด้วยความที่ไบรตันเล่นถ้าไม่มีถ้านัดแรกวันศุกร์ไม่มีตัวเจ็บเพิ่มนะ
อ่า
ผมมองว่าไบรตัน อาจจะมีเซอร์ไพรส์นิดๆนะครับยันเชลซีอาจจะไม่ถึงชนะครับอาจจะเสมอ
ยันยัน อืม ครับ
ศูนย์ศูนย์ หรือแพ้แค่ ศูนย์หนึ่ง อะไรแค่นั้นพอนะครับ แล้วก็มาถึงวันพุธสองคู่นะครับคู่แรกเป็นเลสเตอร์ซิตี้เจอสเปอร์ คู่นี้อู๋ว่าไงผู้ใหญ่
ก็คือ ผมว่าเลสเตอร์เนี่ยยำเบอร์ลี่มาแล้วนัดแรกนัดเนี้ยเอาแค่
อ่าอ่าอ่าเดินยำมา
ยันเสมอสเปอร์ให้อยู่พอเล่นในบ้านด้วย
ชอบ clean sheet สักฝั่งไหม
ถ้าคิน
ถ้า ชอบมีมีทีมสั่งในสองทีมคิดว่าจะมี clean sheet ไหม
ผมก็มองว่าเลสเตอร์น่าจะน่าจะยันอยู่นะ
ก็คือคิดว่าเลสเตอร์จะ
ครับคือแนวรุกสเปอร์ไม่ได้ดุดันอะไรแฮร์รี่เคนก็ยังไม่ได้กลับมายิงกันตุ้มตามนะแต่ถ้ายัน
อ่าไม่มีซนด้วยนะ
ผมว่าอ่ะหามาให้ศูนย์ศูนย์แล้วกัน
คู่นี้ผมมองว่า ผมชอบสเปอร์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 
คือสเปอร์เนี้ยคือในมุมในมุมพีเตอร์คือมองว่าสเปอร์ไปเฉือนอาร์เซนอลมา
ยังยังชอบสเปอร์มากกว่า แล้วก็มีกำลังใจ
มาเฉือนเลสเตอร์อีกที
เจอเจอแมตช์ใหญ่เก็บหกแต้มเต็มเลยครับหกแต้มเต็มเลยก็คิดว่าเฉือน
โอ้ย
สองหนึ่ง แต่ไม่น่า clean นะครับเพราะเลสเตอร์ก็ก็เล่นสนุก
ครับ ครับ
ลุกนั่งสบายครับผมมองว่าสเปอร์เฉือนเสริมหนึ่งแล้วก็คู่สุดท้าย
ครับ
เบรนท์ฟอร์ดเจอแมนยู หากจะหวัง clean sheet จากแมนยูในสองนัดเนี้ยในแฟนตาซีนัดนี้ควรจะต้อง clean นะ
ใช่นัดสองผมว่าคีน
ชนะไหมอะ
ชนะด้วยเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันโดนลิเวอร์พูลกดมาแล้ว
ชนะด้วยนะ อ๋อแบบ
กดนัดแรกมา
อย่างว่านะฟุตบอลเตะวันอาทิตย์โดนมา
ใช่
แปดเก้า ลูก
แล้วไล่วิ่งไล่วีไล่แย่งบอลไม่ได้สักทีครองบอลกันแปดสิบยี่สิบ
แล้วก็มาเจอแมนยูวันพุธ ก็โดนแมนยูอีกสักนิดนึง
เดินมาอยู่อีกใช่ครับ
สักหนึ่งศูนย์แล้วกันแมนยูยิงไม่เยอะก็เลยคิดว่าแมนยูชนะเบียดชนะได้แบบ
ครับ
clean sheet แล้วกันเชียร์แมนยู
ได้ได้ได้ครับ
มาถึงการจัดตัวในแฟนตาซีบวก จี จี นะครับบอกเพื่อนๆก่อนนะครับคือคลิปเนี้ยผมผมพยายามจัดตัวที่ใช้นักเตะเล่นสองนัดนะครับ
ก็คือมีมีช่องให้เราเอาเปรียบแล้วอะเราก็ต้องเอาเปรียบกันให้ถึงที่สุดอะ
ก็ถามว่ามัน มันมีตัวผู้เล่นที่ควรนัดหนึ่งน่าใส่ไหมก็มีแต่แต่แต่ผมอยาก ใช้โควต้าตัวนี้ให้เต็มให้ได้มากที่สุดละกันก็คือจะจัดนักเตะที่ได้มีโอกาสได้ได้เล่นสองนัดนะครับแล้วนักเตะพวกนี้จะต้องไม่มีการขัดกันเองไม่ใช่ว่านัดนี้เลือกกองหน้ามา
ใช่ ครับ
แต่พออีกนัดหนึ่งไปเจอกองหลังที่เราเลือกสองนัดมันก็จะขัดกันเองนะครับทำคะแนนได้ไม่สุดนะครับก็อย่างคลิปล่าในล่าสุดของ
ใช่ ครับ
จี จี เห็นไหมโอ้นัดแรกคนเลือกเวสต์แฮม
อืม
สมมุติเลือกกัปตันไอ้โบเว่นไป
ครับ
ถ้าเวสต์แฮมเล่นนัดเดียว ก็ไม่ได้แชมป์เลยเพราะโบเว่นนัดแรกได้สองคะแนนถูกป่ะ
อืม
พอเลือกนักเตะที่ได้ลุ้นสองนัดสุดท้ายแล้วนัดที่สองโบเว่นมาได้สิบสองคะแนน
ครับ
พาทำให้ทีมนั้นเป็นแชมป์ได้ถูกต้องครับเพราะงั้นเลือกนักเตะที่ได้มีโอกาสเล่นสองนัดยังไงก็มีโอกาสสูงกว่านะครับ
เป็นแชมป์เลยนะ ได้เปรียบฟ้าไงมีช่องให้เรา
ครับมาถึงของผมเลยนะครับสิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดตัวจริงของผมในแฟนตาซีนะครับมาในระบบสามห้าสองนะครับผมเน้นแนวรุกนะครับผู้รักษาประตูมาจากแมนยูเขาบอกไปเมื่อกี้ครับว่า ซื้อแมนยูอ่ะเพราะมันต้องจัดแบบนี้นะครับก็เลยซื้อแมนยูนะครับเป็นเดวิด
ครับ
เดเคอาร์กองหลังมาจากแมนยูหนึ่งคนเป็นอารอนวานบิซากาซึ่งเป็นนักเตะแมนยูที่ผมไม่ชอบสุดในระดับเลยแต่ต้องเลือกวานบิซากาเพราะอะไรนะครับเพราะ เซนทรัลสามตัวของแมนยูนัดที่แล้วใช้ อ่าลินเดเลิฟคู่กับวารานนัดนี้ลุคชอไอ้
อืม
ไอ้แม็กควายกลับมาแล้วถ้าเราเลือกชุดเดิมนะครับเลือกวารานหรือ ลินเดเลิฟปรากฏแม็กควายได้ลง เพื่อนก็หมดสิทธิ์เลือกไปแล้วหนึ่งคนถูกไหมก็ผิดไปแล้วหนึ่งคนหรือถ้าคุณเลือกแม็กควายเกิดนัดแรกฟิตไม่พอไม่ได้ลงก็ไม่ได้คะแนนอีกเพราะฉะนั้นผมมองว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟสามตัวเสี่ยงนะครับส่วนแบ็กซ้ายเลือกไม่ได้นะครับเพราะว่าลุคชอนัดแรกไม่ได้ลง
ใช่
เป็นเตเลสลงอยู่แล้วครับนัดสองเตเลสก็ต้องนั่งลุคชอก็ต้องลงเพราะฉะนั้นคุณเลือกเตเลสหรือลุคชอถ้ากับว่าคุณจะได้เลือกนักเตะที่ลงแค่นัดเดียวนะครับ
อืม ครับ
โควต้าสุดท้ายมันจึงเหลือที่อารอนวานบิซาก้าด้วยความที่
แล้วแล้วอย่างอย่างวารานนี่พี่เต้นมองว่าสองนัดนี้ได้ลงไหม
มันเสี่ยงเกินไปอ่ะที่จะเลือกโอ้มันมันห้าวันเตะสองนัดนะสมมติว่าวารานนะตอนนี้โค้ชมองว่าไม่เจ็บหรอกแต่ลงไปเลยแล้ววารานด้วยอายุขนาดนี้เกิดจะเจ็บขึ้นมาปุ๊บ
อืม ครับ อาจจะเจ็บ อืม
เลือกวารานไปนัดแรกลงคู่แม็กควายปรากฏว่าไม่สมบูรณ์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแม็กควายคู่ดินเดเลิฟมันก็มีความเสี่ยงนิดๆนะครับผมก็เลยมองว่าเสี่ยงนิดๆผมก็เลยเลือกวานบิซาก้าเพราะว่าเดียโก้ไอดาโลเจ็บขนาดนั้นนะครับโอ้โหเย็บสดกันขนาดนั้นผมมองว่าในรอบห้าวันคงยังไม่เล่นนะครับวานบิซาก้าน่าเล่นสองนัด แล้วก็มาถึงกองหลังอีกสองตัวนะครับผมเลือกมาจากไบรตันเลยเลือกมาร์คมากูเลเล่กับแดนเบิร์น ก็เลือกจากไบรตันมาสองตัวนะครับแล้วก็กองกลางผมมาห้าคนเลยครับเลือกเรนโดทอสซาของไบรตัน
อืม
แล้วก็เลือกเจมส์แมดิสันแล้วก็เลือกฮาวิบานฮาวิบานเนี่ยผมชั่งใจระหว่างฮาวิบานกับไอลุกแมนจะเลือกใครดีก็เลือกฮาวิบานมาก่อนนะครับแล้วก็มาจากสเปอร์คือลูคัสมูล่าแล้วก็มาจากลิเวอร์พูล หนึ่งคนนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย มันเจอเบรนท์ฟอร์ดผมคิดว่ายิงได้นะครับแต่ผมจะเลือกมาแค่คนเดียวเพราะว่าลิเวอร์พูลมันเตะแค่นัดเดียวนะครับผมชั่งใจระหว่างดิโก้โชต้ากับโรเบโตฟิมิโนเลือกต่างพอทั้งคู่นะครับชั่งไปชั่งใจมาผมเลือกดิโก้โชต้าเหตุผลเพราะว่า โชต้าเป็นกองกลางนะครับยิงได้ห้าคะแนนฟิมิโนยิงได้สี่
อืม ครับ
ก็ในเมื่อเลือกยากก็เลือกตัวนี้ดีกว่าเลือกตัวที่
คุ้มว่า
อาจถ้ายิงมาได้มากกว่าหนึ่งคะแนนก็เลยเลือกดิโก้โชต้านะครับคู่กองหน้าเป็นแฮร์รี่เคนกับคริสเตียโนโรนัลโด
ครับผม
เท่ากับว่าของผมสิบเอ็ดตัวจะมีสิบตัวนะครับที่ลงเล่นสองนัดมีดิโก้โชต้าตัวเดียวที่ลงเล่นนัดเดียวอ่าของอู
ครับ ของผมนะครับก็มาในระบบ สี่สามสาม
ครับผม
สิบเอ็ดตัวของผมเนี่ยมาจากการเล่นสองนัดหมดเลย
ทุกคนเลย
ทุกคนเลยครับผมเลือกสองนัดมาเลยเพราะว่าเพราะว่าผม
อ่าโอ้โห ถือว่า ใช้โควต้าเต็มอ่ะ
มีโอกาสที่จะช่องให้เราเอาเปรียบเพราะว่าผมก็เอาเต็มที่เลย
อืมอืมอืม
ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเกป้าอาริซาบาลากา
อืมอีกทีดิ
ก็คือเกป้าอาริซาบาลากา
โอเคถือว่าแม่น
เพราะว่า นัดแรกเจแมนซิตี้อาจจะโดนอาจจะโดนแหละแต่ว่านัดสองผมก็ว่า
อืมอืม
เชลซีไม่น่าเสีย
มีเพื่อนคนหนึ่งนะในกลุ่มไลน์ผมเขาบอกว่าเขาจะเลือกหลังเชลซีนะแล้วมีโอกาสด้วยเขาเขาฟันธงว่า
ครับ
เชลซีเนี่ยเสมอศูนย์ศูนย์สองนัด
อื
โอ้โห
มก็คือกลายว่ายันแมนซิตี
อืมอ้อกศูนย์ศูนย์สองนัดนี่ดังเลยเขาดังเลยนะเขาก็เขาจะโอเคคะแนนของเขาเลยนะ
ไปเยือนยันเลย ครับ แต่เราไม่เอ่ยนามนะว่าเขาเป็นใคร
ไม่ไม่ต้องเอ่ยเขาไม่ต้องเอ่ยเขา
กองหลังนะครับสี่คนก็มาจากเชลซีสองแมนยูสองเป็นมาร์กอสอลองโซแล้วก็อันโตนิโอลูดิเกอร์
โอเค ผมกำลังร้อนแรงเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะ
ลูดิเกอร์นี่แม่งทั้งยิงทั้งเหนียวทั้งแน่นทำไมเชลซีไม่ต่อสัญญาผมกำลังข้องใจอยู่นะ
ก็งงนะ เดี๋ยวรุดไปจะเสียดาย
คือ โอ้โหหรือว่าดูดิโก้มันเลือกมันเลือกค่าเหนื่อยสูงมากขนาดเชลซีถึงไม่จับต่อสักทีหรือยังไง
เงาเงาเขาก็ไปเรียกจุดโทษมาสองลูกมั่งอะไร <laughs> ก็คือต้องต้องเลือกต้องเลือกส่วนของแมนยูสองคนผมก็เลือกเป็นวารานคนหนึ่ง
เออเออมันนักเตะกองหลังคะแนนดีมากๆเลยโอเคเลย โอเค
อีกคนหนึ่งก็เป็นวานบิซาก้าแล้วกันเมื่อกี้พี่เติ้ลว่าวานบิสชัวร์
ชัวร์ชัวร์ครับชัวร์ครับมันไม่มีเหตุผลที่วันบิจะไม่ลงยกเว้นลงมาเจ็บหรือว่าโง่ๆทะเลอะทะล่านัดมาลงมานัดแรกโดนใบแดงก็พังกันไปเลยครับ
อ่า ครับ ครับกองกลางสามคนนะครับเป็นลูคัสมูล่าจากสเปอร์ไปสองนัดแล้วก็เป็นเลสเตอร์สองคนเจมส์แมดิสันแล้วก็
สองนัด
อาเดโวเลโวลาลูกแมน
เราเนี่ยชอบเลือกนักเตะที่เลือกยาก
<laughs> คือพูดก็ไม่ค่อยชัดพูดก็ยากลิ้นไก่กับสั้น
<laughs> เออก็เลือก โอเคคุณเลือกลูกแมนผมเลือกฮาวิบานเออนี่สวย
อ่า ครับมาว่างไปเลยใครทำคะแนนเยอะฝ่าอะไรฝ่าประสงค์เป๊ปซี่ก็ว่างไปส่วนกองหน้าสามคนนะครับเป็นคริสเตียโนโรนัลโด
อืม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 
โจชัวคิงแล้วก็แฮร์รี่เคน
อืมอืมคิงก็สองนัด
สามนัดหมดเลยสองนัดสองนัดสองนัด
โอเคเลยก็ตามนี้นะครับคลิปนี้จะนานหน่อยเพราะบอลมันเตะหลายคู่จัดนะครับ
ครับผม สิบสี่คู่มันก็พูดกัน
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยถ้าฟังคลิปของผมสองคนแล้วดูรู้สึกว่าพอมีประโยชน์อะไรบ้างครับอยากให้เพื่อนๆเลยครับ
ครับ
ขอร้องที่ว่าขอร้องได้ไหม
ครับ
ช่วยกดติดตามพวกเราหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้แชร์คลิปของพวกเรากดไลค์ทุกๆคลิปนะครับ
ใช่ ครับ
ก็จะได้เป็นกำลังใจพวกเราสองคน
คือมีมีบางคนบางคนถูกใจมากกดแล้วอีกคลิปนึงถูกใจอีกกดเข้าไปอีกไม่ได้นะครับเดี๋ยว
อ๋อไม่ได้
ยอดผมลดนะ
โอเคก็สุดท้ายนี้ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับเพราะพวกเราสองคนจะทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ